อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูราคา BITCOIN นะครับ ว่ามีความผันผวนอย่างไรบ้าง ซึ่งเราจะมาโฟกัสใน time frame ใหญ่ก่อน อันนี้เราโฟกัสใน time frame month เลยนะครับ ว่าราคา BITCOIN กำลังปรับฐานขนาดใหญ่อยู่ โดยการนับ wave ก็มีว่าเราอาจจะนับอันนี้เป็น หนึ่ง ย่อ สอง ขึ้น สาม ราคากำลังทำสี่อยู่ แล้วขึ้น ห้า สิ่งที่เราโฟกัสได้ก็คือ wave สี่ wave สี่เป็น wave อะไร wave สี่เป็น wave ของการปรับ correction ไอ้เจ้า correction ก็มี A B C รหัสขึ้นย่อยคือ สาม ก็มี A B C นะครับ โอเค เรารู้ว่าตรงนี้เป็น wave ของการปรับสี correction เราไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็น A หรือ B หรือ C กันแน่ ให้เราค่อยๆ drop time frame ลงจากมันเป็น week เราคิดว่าตรงนี้จบ wave สามกำลังลง สี่ ซึ่ง สี่ ต้องเป็น correction A B C ซึ่งการที่ราคามันลงมา มันลงเหมือน impulse หนึ่ง ย่อ สอง ปรับ สาม แสดงว่าราคากำลังทำสี่ อันนี้คือย่อยเป็นดีกรีแล้วนะครับ อาจจะทำสี่เพื่อลง ห้า off A ของ wave สี่ A of สี่ ซึ่งเราก็มาโฟกัสตรงนี้ว่าราคาปรับตัวเป็น correction หรือเปล่า ซึ่งถ้าเรามองว่า สาม จบตรงนี้แล้ว ราคาที่ทำตรงนี้ได้ก็คือทำ wave สี่นะครับ เราก็ drop time frame ลงไปอีกทีหนึ่งซึ่งเรามองว่าตรงนี้เป็นจบ สาม เอ็กซ์ เราก็ drop ไปเป็น day นะครับ เรา drop มาเป็น frame time frame day แล้วตะกี้เราเห็นว่าอันนี้ A B C มันเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะมาเป็น correction ได้ เพราะ C มันปรับลึก เราก็ต้องมองเป็น impulse A A เป็นมองเป็น impulse คือนับ หนึ่ง ย่อ สอง ลง สาม เอ็กซ์ แสดงว่าตรงนี้กำลังทำสี่อยู่ ซึ่ง wave สี่เป็น wave ของการปรับ correction ออกด้านข้างที่ค่อนข้างนานกะตอนเนี้ยที่เราสามารถเล่นได้ก็คือเล่นในสัดส่วนของ wave สี่นะครับ อันนี้จบ สาม A B C D E อาจจะจบ wave สี่ด้วย triangle และนี้อาจจะลง ห้า ซึ่งเราไม่รู้ว่าราคาจะลง ห้า หรือเปล่า หรือ wave หรือไอ้ correction ชุดนี้อาจจะมองเป็น A ย่อ B ปรับ C X A B C เป็น last X wave ออกข้างค่อนข้างนาน ตอนนี้เหมือนกับการเป็นการที่เก็บของขนาดใหญ่อยู่ แต่ไม่รู้ว่าการเก็บของครั้งนี้จะนานแค่ไหน ให้เราโฟกัส เพราะราคายังไม่ค่อยมีความแน่นอน ถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็น correction A B C D E จบ สี่ ตรงนี้กำลังลง ห้า หรือเปล่าไม่รู้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ wave สี่ เป็น wave ที่ค่อนข้างเล่นยาก เพราะตอนนี้มองเป็น triangle ราคาสามารถที่จะทะลุ low เดิมที่มาทำไว้คือประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง บี ที ซี นะครับ เราก็ drop ไปอีกเป็น สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงมองเห็นอะไร มองเห็นอะไรตรงนี้นะครับ สี่ ชั่วโมง เรามองว่าตรงนี้เป็นจุดจบ จุดจบของ wave สี่ อาจจะเป็น E off wave สี่ ราคาลงเหมือน A B C ปรับ X หรือเปล่า แล้วกำลังลง A B C เป็น small x wave หรือเปล่า นี้เราก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็น อันนี้อาจจะเป็น A B C ตรงนี้เป็น truncated zigzag หรือเปล่า เป้าหมายคือ ที พี ในเดิม โอเค นี่สี่ชั่วโมง drop ไปที่หนึ่งชั่วโมงทีหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง ดูแล้วเหมือนจะมีการ rebound กลับเพียงเล็กน้อยนะครับ หนึ่งชั่วโมง มองว่าเป็นการจบ Impulse ขาลงหรือเปล่า การลงของ E เพื่อจบ สี่ off สี่ นะครับ ลงเป็น Impulse หนึ่ง ย่อ สอง อันนี้เป็น สาม extension ปรับ สี่ อันนี้เป็นประเภทเหมือนการทิ้งของอ่ะ แล้วก็ลง ห้า ถ้ามองว่า ห้า จบตรงนี้จริง ขาที่กำลังมาถึงคืออาจจะเป็น Circle ใหม่คือ หนึ่ง สอง สาม ถ้าไม่หลุดโลเดิมนะครับ ไม่หลุดที่ สามหมื่นห้าพัน เหรียญ โอเค เรามาโฟกัส time frame นี้กันต่อ ยุบว่าอันนี้อาจจะเป็นจบ ห้า finish เพื่ออาจจะขึ้น Circle ใหม่ drop ไปที่ time frame ครึ่งชั่วโมงเลยครับ ที่ครึ่งชั่วโมง ราคาดีดกลับตรงนี้ ลงมาแล้วเกิดการราคาดีดกลับ อาจจะมองเป็น Circle ใหม่ หนึ่ง A B C เพื่อจบ สอง และขึ้น สาม หรือเปล่า หรือขาลงยังไม่จบ ราคาอาจจะ rebound ขึ้นเพื่อลงต่อ หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาเฝ้าติดตามกันนี้ต่อ แล้วเราจะ drop time frame อีกครั้งครับ ไปแค่ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีก็มองเป็น มองเป็นเทรนเหมือนกัน ประเภทของเทรน อาจจะมีจุดเริ่มต้นที่ตรงนี้ หนึ่ง ย่อสองขึ้นสาม ปรับสี่ขึ้นห้า อันนี้เป็น A B C หรือเปล่า แต่สองกับสี่มันผิดกฎไง มันปรับเหมือนกัน แสดงว่าสามยังไม่จบตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งย่อสอง สามจบตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็น A B C เพื่อจบ สี่ตรงนี้ ถึงจะ make sense กว่า ถ้าสี่จบตรงนี้มันไม่ make sense เพราะมันทิ้งของเหมือนกับ wave สองนะ มันผิดกฎ alternation rule นะครับ ของ structure ของโครงสร้างหลัก ซึ่งสิ่งที่เราโฟกัสได้คือ A B C อันนี้อาจจะเป็น D E จะทำเป็นสามเหลี่ยม wave สี่เพื่อขึ้นห้าหรือเปล่า ก็ต้องมาลุ้น วันนี้อาจจะมีการกลับตัวของราคา ซึ่งผมก็เข้ามาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ไม่รู้ว่าฐานตรงนี้ ดู drop time frame ไปที่ ห้า นาที ห้า นาทีเกิดการปรับตัวลง การปรับตัวลงของราคาเหมือนกับ small x wave เลย A B C X A B C นะเพื่อจบ A รหัสขึ้นย่อยคือ ห้า หรือเป็น non standard correction small x wave เพื่อ rebound B หรือเปล่า ดังนั้นต้องมาดูว่ารับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย เหรียญรับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็โอเค ราคาอาจมีการ rebound คือตอนนี้ถ้าจะเข้าจังหวะ sell หรือ buy มันค่อนข้างที่จะยากอยู่ เพราะราคาเกิดการเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะปิดกำไรในช่วงสั้น เพราะในภาพใหญ่ มันเป็นภาพของการเล่น sideway ในภาพ ในภาพของ triangle ที่ค่อนข้างใหญ่ จบ wave สี่แล้วก็ลงห้า นั่นซึ่งราคาเกิดการ pullback กลับลงมา ซึ่งตรงเนี้ย ถ้ามองหลักที่ดีคือ มันเป็น V shape ราคาอาจจะมีการเก็บของข้างๆ และ rebound ขึ้นไป high เดิม อันนี้คือตามทฤษฎีเลยนะครับ V คือ หนึ่ง เท่า ราคาจะต้องขึ้นไปอย่างน้อย สอง ถึง สาม เท่า อาจจะขึ้นมา high เดิม สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น ก็ว่ากันไป โอเค วันนี้สิ่งที่เราโฟกัสได้ก็คือรอลุ้นว่าราคา จะต้อง rebound กลับ อย่างน้อย high เดิมแล้วกัน เพราะตอนนี้มันขุกขิกวิ่งอยู่ที่ในกรอบ ในกรอบ โอเค ยังไงเดี๋ยวเรามาโฟกัสขา buy กันต่อนะครับ